พามาเบิ่งของสวยๆงามๆครับผม พามาดูของสวยๆงามๆนะครับ โอ้ กำลังแสบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ผักงามๆครับผมผักออร์แกนิกนะครับ อ่านานๆจะได้ออกมาทำทีหนึ่งนะครับดูพามาดูใกล้ๆเลย นี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับ จับอยู่เลยนะครับ นี่ครับใบอู้กำลังงามพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้แสบขนาดครับ นี่นะครับแม่ครัวคนหนึ่งเก็บไป ให้กินนะครับ กินกับน้ำพริกนะครับ กินกับป่นไว้สั่น ป่นปลาทูนะครับบางทีก็ เอาไปลวกนะครับ กินกับน้ำพริกกะปินะครับโอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวยังนี่ โอ้ นี่ตัวเต็มวัยเลยนะครับ ตัวเต็มวัยแล้วนะครับ ตัวเต็มที่แล้วนะครับ ตัวเต็มที่แล้วครับ โอ้งามดีพี่น้อง เห็ดเสลังนะครับปลูกเสลังนะครับ นั่นครับ อ่าตอนนั้นเบิดแล้วนะครับ อ่าเบิดแล้วนะครับตอนนั้นเบิดแล้ว นี่เหลือบหลายครับเหลือบหลายเนื่องจากว่าเพิ่น ให้คนป่วยไปกินน้ำนะครับ อ่าให้คนป่วยไปกินน้ำ แล้วก็ ขายพร้อมนะครับ นี่นะครับ อ่า ขายน้ำให้คนป่วยไปกินน้ำครับ แจกฟรีครับ เออเออ นี่ เบิ่งครับโอ้ งามดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลูกสลังอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ปลูกสลังครับ อ่า ผลผลิตออกมาจะได้แนวนี้นะครับสวยงามนะครับผม สวยงามเลยครับ แซ่บนะครับ โอ้นี่ความคิดของคนนะครับสรรหา แนวทำมาหากินครับนี่เห็นแบบนี้ก็ได้เงินแล้วนะครับนี่ อ่าบ่ต้องไป จ้างรถไถมาไถบ่ต้อง กังวลกับวัชพืชครับนี่บ่มีหญ้าจักเส้นครับมีแต่ผักล้วนๆมีแต่ผักล้วนๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้ย หญ้าบ่มีพอเส้นครับมีแต่ผักล้วนๆนี่นะครับเพิ่นว่าคนฉลาดนะครับ คนฉลาดที่จะทำนะครับ นี่ คนฉลาดที่จะทำนะครับ นี่คนไม่เห็นก็โอ้ยสะอ่อนครับ เฮ็ดได้จังใดคืองามแท้เพิ่นได้เฮ็ดแบบใดครับ อ่าครับมันก็งามอีหลีครับ สวยงามครับ